ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจัญไรภัยอันตรายทั้งปวงให้โชคดีมีชัยนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุสานังพุทโธภควติสวาคาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอาการิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิปโพวินยูหิอิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสปุกลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชริกรณิโย อนุตตลังปุญญเขตังโรกัสสติ สัมพุทโธทิปทังเสโทนิสินโนเจวมาชิเม โกทัญโยบุพภาเคจาอาคเนเยจักสโป สาริปุโตจะทักขิเน หารติเยอุปาริจังปชิเมปิจะอันนันโทพยเพจะขวัมปติ โมคคัลลโนจะอุตตะเรอิสาเนปิจราหุโล อิเมโคมังคาราพุทธา สัพเพอิตาอาปรติทิตาวันทิตาเต จัมเหหิ สการเรหิจะปูชิตาเอเตสังอานุภาเวนะสัพพโสทีปวัตตุโน อิเจวมันจันตนมัสสเนยังนามัสสมหโน รัตนัตตยังยังปุญญาภิสันทังวิปุรังอารัถัง ตัสสานุภาเว นะหาตันตระอาโย อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วนาตาราชเสมานาเขเตสมันตา สตโยชนะสตสหสานิพุทธชาระปริเคเตราขันตุสุราขันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่ว อนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหสานิธรรมชาระปริเคเต ราขันตุสุราขันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหสานิปเจกพุทธชาระปริเคเตราขันตุสุราขันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหสานิสังฆชาระปริเคเตราขันตุสุราขันตุ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเม